สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับเกม Sivi's Factory ครับ โดยเกมนี้ครับเป็นเกมฟรีที่สามารถโหลดได้ที่ Steam นะครับ หากใครก็ตามเนี่ยที่อยากจะลองเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างละกัน และเนื้อเรื่องผมก็แทบจะไม่รู้อะไรเลยครับ เพียงแต่ว่าผมเห็นแล้วมันดูน่าสนใจดี และก็เป็น mascot horror ด้วย ก็เลยคิดว่ามาลองเล่นให้ทุกคนดูหน่อยละกันนะครับอ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลามาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย กด play เลยครับ มีตัวอะไรไม่รู้ด้านขวาล่างด้วยนะฮะ มาแล้วฮะ Sivi's
Welcome to the Sivi's Factory.
ต้อนรับสู่โรงงานซีวี
We are more than company.
เราเป็นมากกว่าบริษัท
We are family.
เพราะเราคือครอบครัว
Together, we are working to fulfill our common dream.
พวกเราทำงานร่วมกันเพื่อเติมเต็มฝันเล็กๆของ เรา
We use advanced technologies in our production line.
พวกเราใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสำหรับการผลิตของ
Our production is managed by our best invention,
การผลิตของเรานั้นถูกจัดการโดยนวัตกรรมใหม่ของเราซีวีปัญญาประดิษฐ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Sivi, biggest artificial intelligence worldwide. Our hard-working team
พนักงานของเราจะทำงานทั้ง
works day and night to bring joy to your homes.
วันทั้งคืน เพื่อมอบความสุขให้ถึงบ้านคุณ
Your desires are limited only by your imagination.
การดีไซน์ของคุณนั้นถูกจำกัดด้วยจินตนาการของคุณเท่านั้น
We produce toys, tools,
เราสร้างของเล่นเครื่องมือ
even jetpacks.
โอ้แม้กระทั่ง jetpack ด้วยเหรอฮะเนี่ย อุ้ย
We can literally make everything.
แปลกๆเราทำทุกอย่าง
Become a member of our big family.
มา เป็นส่วนหนึ่ง โอ้ ตามหาพี่ชายของนายซะ ฮะ เฮ้ย วัด เหมือนว่าเราจะวิ่งมา อ้าว จู่ๆก็มาโผล่ที่ตรงนี้เลยครับ เอ๋หมายความว่าไงนี้ ว้าว โอเค เหมือนว่าเราวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาแล้วก็มาโผล่ที่ห้องนี้นะครับ โรงงานนี้มีชื่อว่าโรงงานซีวีนะครับ ก็ตามที่ intro บอกเลยคือเป็นโรงงานที่สามารถผลิตทุกอย่างตามที่จินตนาการเราคิดได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตุ๊กตาของเล่นหรือแม้แต่ jetpack นะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ เวอร์โคตรนะครับ โอเค ยังไงต่อสิ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นโลโก้เหรอฮะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันก่อนไหม ข้อมูลนะครับ อันนี้เราดูได้กด E นะครับ โอ้ เกมนี้เจ๋งครับ ไม่เล่าถึงอดีตนะ แต่ว่ามาพูดถึงอนาคตแทนนะครับ วันที่ 13 มิถุนายน ปี 2027 ครับ ถึงพนักงานทุกคนจากเจมส์โวลตอนนี้เนี่ยเราอยากจะรายงานว่ามันเกิดปัญหาอย่างรุนแรงนะครับ ได้เกิดขึ้นมาที่ชั้น 3 ของศูนย์โรงงานของเรา ตอนนี้เนี่ยเราเจอสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ และเราเนี่ยต้องทำการจัดการกับเรื่องนี้โดยทันที ในระหว่างนี้ผมขอให้พนักงานทุกคนทำตาม guideline นี้นะครับ ข้อแรกก็คืออยู่ห่างชั้น 3 เอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของคุณ อย่าเข้าพื้นที่ของชั้น 3 เป็นอันขาด จนกว่าจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติม พื้นที่ชั้น 3 นั้นจะมีเฉพาะให้กับคนที่ทำงานฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ข้อต่อมาครับทำตามมาตรการความปลอดภัยนี้นะครับ ขอให้มั่นใจว่าคุณเนี่ยทำตามมาตรการความปลอดภัย และอยู่ในพื้นที่ของคุณทำการใส่ ชุดนะครับ PPE หรือว่า Personal Protective Equipment ซะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวของเรานะครับ ต่อมาก็คือ Monitor Update ครับ พวกเราเนี่ยจะทำการอัปเดตข้อมูลนะครับ หรือสถานการณ์เนี่ยไว้เสมอ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากที่คุณเนี่ยต้องทำการเช็คข้อมูลอยู่ตลอดเวลา ให้เช็คอีเมล แล้วก็รวมไปถึงการพูดคุยทางบริษัทนะครับ ก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ข้อต่อมาครับ รายงานทุกความน่ากังวลของคุณให้หมด ถ้าคุณเห็นอะไรที่มันแปลกๆ หรือว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้ ก็อย่าลืมที่จะทักมาหา supervisor ของเรานะครับ ก็คือผู้เชี่ยวชาญของเรา หรือหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้เช่นเดียวกัน พวกเรารู้สึกขอบคุณสำหรับการร่วมมือของคุณนะ และก็ความ professional ในระหว่างที่เกิดเรื่องแบบนี้ ความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของเหล่าพนักงานเนี่ย ถือว่าเป็น top priority ของเราเลย ก็คือสิ่งที่เราเนี่ย ยึดไว้เป็นอันดับแรกนะครับ ขอขอบคุณที่คุณเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะ โอเค งั้นก็เดาได้เลยว่าคือพี่ของเราทำงานที่นี่แล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นนะครับ พี่ของเราไม่ได้กลับบ้านประมาณนั้น อ่ะโอเค ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับ ถึงเพื่อนร่วมงานของคุณ ตอนนี้ต้องแจ้งให้ว่าการเข้าไปยังชั้น 6 นะครับ ยังห้ามอยู่ก็คือไม่ ให้ขึ้นไปชั้น 6 ประมาณนั้น ในตอนนี้มีเพียงแค่พนักงานการจัดการชั้นสูงเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถเข้าไปยังชั้นนั้นได้ ไม่ว่าคุณจะมีการเรียกร้องหรือว่าอะไรก็ตามแต่สำหรับชั้น 6 เนี่ย ขอให้คุณทำการทักไปหา supervisor โดยตรงเลย แล้วก็ทำการไปพูดคุยนะครับที่ศูนย์ของหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ ประมาณนั้น ขอบคุณสำหรับการเข้าใจและการร่วมมือในครั้งนี้ จากเจมโวอีกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้อันที่ 3 นะครับ Financial Health Update ครับ ก็คือเป็นเรื่องการรายงานเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การเงินของบริษัทนี้นะครับ เขียนในวันที่ 21 เดือนสิงหาคม 2027 โดยเจมส์โวลนะครับ ผู้ที่เป็น ผู้คุมในพื้นที่นี้ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โรงงานของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วง งบหมดนะครับ เอาพูดกันง่ายๆเลย และนี่ก็คือเป็นการสรุปโดยย่อนะครับกำไรที่ลดถอยลงครับ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเริ่มได้กำไรน้อยลงนะครับในช่วง 2-3 เดือนที่แล้วมา แล้วมันทำไมอ่ะ มันทำไม ก็ make sense อะเนาะกำไรน้อยลงก็หมายความว่าเราเนี่ยก็มีเงินน้อยลง แล้วก็เราจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยได้ยากมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาครับก็คือปัญหาเรื่อง การหมุนเงินนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ปัญหาที่เราเนี่ยไม่มีเงินพอนะครับ คือเงินในมือเนี่ยไม่พอเพราะว่ามันต้องมีการจ่ายอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายเนาะ แล้ว รายได้ก็ไม่ค่อยมีนะครับรายได้รายจ่ายก็มีการเหลื่อมล้ำกันประมาณนั้นนะครับแล้วมาทำไมอ่ะอีกแล้วนะครับก็ ชัดเจนถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่ได้จ่ายเงินให้คุณได้ไงเข้าใจไหม ช่วงนี้นะครับ รายจ่ายเริ่มมากขึ้นนะครับการที่จะให้เงินเดือนก็เริ่มที่จะยากขึ้นไปในทุกๆทีนะ และข้อสุดท้ายครับรายจ่ายที่สูงขึ้นครับก็คือรายจ่ายของเราเนี่ยกำลังจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะmaterial ครับก็คือพวก วัตถุดิบเนาะแรงงานแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วมันทำไม ก็จ่ายเยอะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้รายได้น้อยลงนะครับประมาณนั้นและยังไงต่อล่ะในตอนนี้เนี่ยเราต้องทำการจัดการเพื่อลดปัญหาเรื่องการเงินนี้อย่างน้อยให้มันแบบอยู่ในระดับที่สมดุลนะครับและทำให้มั่นใจว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับประมาณนี้ก็ใครมีปัญหาติดต่อเจมโวเช่นเดิมนะครับ โอเคก็ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ตรงนั้นจะมีคันโยกอยู่นะครับ ส่วนตรงนั้นโอ้มันมีคันโยกทุกที่เลยนี่นะ ผมสามารถกดได้ไหมกดไม่ได้นะครับอันนี้เอ๊ะแปลกๆงั้นผมลองไปกดอันนี้ดูซิ กดอันนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาล่ะคลิกซ้ายคลิกขวาก็ไม่ได้งั้น น่าจะเหลืออันเดียวแล้วล่ะนะครับก็คืออันนี้นะ ดูน่า
This panel is broken. I need a lever to fix this.
โอ้ดูเหมือนว่า กล่องมันจะพังนะต้องหาคันโยกในการแก้ไขเรื่องนี้ในการซ่อมนะครับเราได้มาแล้ว ผมเห็นมาตั้งนานแล้วนะฮะมันวางแบบชัดเจนมาก เรียบร้อย อันนี้คือแก้แล้วใช่ไหม งั้นเราก็ต้องไปทำการเปิดคันโยกต่อนะครับ โชะ แล้วก็ตรงโน้น ใช่ไหมแน่นอนเลยฮะโชะ เรียบร้อยครับ มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น มันคืออะไรล่ะ ผมไม่รู้เลย หรือว่าเราสามารถกดปุ่มได้แล้วฮะ กดได้แล้วหรือเปล่าอ๋อนี่ไง ดูเหมือนว่าจะขาดอะไรบางอย่างนะครับ งั้นเราทำการเปิดทางเข้าหลัก ไม่ได้เหมือนกัน งั้นเราทำการเปิดหับได้ไหม เปิดได้ครับ หับเป็นพื้นที่เดียวที่สามารถเปิดได้ ถ้าอย่างนั้น โหมีเลือดเต็มไปหมดเลยแฮะ ว้ายใหญ่ๆ ฮะ ท่ออีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่ามาแกล้งฉันให้ ยากเลยอุ้ย
So this is what my brother was working on.
นี่คือที่ที่พี่ฉันทำงานสินะ
I hope I'll find some information about him here.
งั้นฉันต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาสักหน่อยที่นี่ละ ตัวเอกเราชื่อฟิลิปนะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะฮะ เอาล่ะยังไงต่อดี เราต้องทำการหาเบาะแสสำหรับพี่ของเรา ที่ทำงานที่นี่อย่างนั้นเหรอ งั้นเดินไปที่ปุ่มตรงกลางเลยดีกว่า AI เหรอฮะ โอ้ What The hell
Hello, my name is Sivi. How can I help you?
สวัสดีฉันชื่อซีวี มีอะไรให้ช่วยบ้าง
Scan the complex to see if someone is here.
สแกนพื้นที่นี้แล้วดูว่าใครรอดอยู่บ้าง
I am detecting some activity on the sixth floor.
โอ้ ดูเหมือนว่าชั้น 6 จะมีอะไร
So I need to go there then.
บางอย่าง งั้นฉันต้องไปที่นั่นสินะ
The complex is not working properly.
พื้นที่นี้ยังทำงานไม่ค่อยสมบูรณ์
To get to the sixth floor, you need to have the control module.
การที่จะไปที่ชั้น 6 ได้คุณต้องไปที่ Control Module
Go to Sector 1 to power up the printing machine and print the cartridge to get access to the room with the control module.
ไปที่ sector 1เพื่อ เปิดเครื่องปริ้น และทำการปริ้นตลับเพื่อ เข้าห้องด้วย Control Module
Fine.
ก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราอ่านข้อมูลกันก่อน ในตอนนี้เนี่ยเราต้องไปที่ชั้น 6 นะครับ โอเค ข้อมูลอีกแล้วนะฮะ อย่างเยอะเลยนะครับ ถึงเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ผมดีใจมากเลยที่ผมเนี่ยจะทำการประกาศว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับเรามากๆเลย เพราะในตอนนี้เนี่ยเราทำการสร้าง AI รูปแบบใหม่ได้สำเร็จครับ ที่มีชื่อว่า Sivi โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ต่อการทำงานอย่างหนัก และการร่วมมือกันสำหรับทุกหน่วยงาน ผลลัพธ์ใหม่ในครั้งนี้ของเราเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจเลยว่ามันจะทำการแบบพัฒนาเรื่องการจัดการของเราได้อย่างดีเลย และก็รวมไปถึงเข้าถึงความต้องการของลูกค้าได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ พวกเรามั่นใจเลยว่าการสร้าง Sivi ขึ้นมานี้ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเราในการทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่ง คือกลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมากขึ้นในตลาดนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการทำงานของคุณ และการ support ของคุณนะจากเจมส์โวลนะครับ โอเค แสดงว่า Sivi นี้เป็น AI รูปแบบใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งดูจากสภาพแล้วเนี่ย AI gone wrong แน่นอนอะ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่กดไม่ได้นะฮะ เราต้องไปที่ sector 1นี่ไง section 1 นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะปิดอยู่ อ้าว เปิดได้ด้วย <laughs> โอเค ลองเช็คอันนี้สิ อันนี้เปิดไม่ได้นะฮะ อ่าฮะ โอเค งั้นเราต้องไปที่ sector 1 สินะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าอะดิ โอ้โห โรงงานใหญ่เป็น บ้าเลย
Find the control panels to turn the printer on.
ตามหา Control Panel และทำการเปิดปรินเตอร์นะฮะ อันนี้อะไรอะ
This mechanism is made for powering up the coils.
อุปกรณ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับ coils นะครับ งั้นลองดูสิ อ่ะ น่าจะทำให้แบบว่าเหมือนปั่นไฟอะไรทำนองนี้นะครับ มีไฟฟ้าด้วยแฮะ เอ้ย เหมือนว่าเราต้องปั่นไฟ เป็นวิธีการจัดการกับสัตว์ประหลาดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะฮะ แต่ดูจากไอ้เจ้าเต่าพวกนั้น ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราขึ้นมาชั้นบนสิ โอ้โห เดี๋ยวนะ เราต้องการปั่นทุกจุดหรือเปล่า อ่ะ ปั่นละนะครับ อ๋อ ปั่นแล้วมันจะดับเสมอ ดังนั้นเราต้องหาทาง แก้ไข นี่ไง เราเจอ control panel แล้วนะครับ มีกฎด้วยนะฮะ อย่ากดปุ่ม มันไม่ใช่ของเล่นนะ อย่าเลียชิ้นส่วนนะครับ มันไม่ใช่ขนมนะ รางเลื่อนไม่ใช่สไลด์ อย่าไปขี่มันนะครับ อย่าเปิดประตูที่ปิดอยู่ น่าเบื่อมากในนั้นน่ะ แล้วก็ฟังผู้ใหญ่ซะ เป็นเด็กที่ดีล่ะ โอเค ผมว่านะ เราเปิดปุ๊บไอ้พวกนี้ตื่นแน่เลยอ่ะ ไอ้เจ้าเต่าเนี่ย ชัวร์เลยครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นสถานการณ์ก็คงจะไม่ดีแน่แท้จึ๊บ เปิดได้ไหมเดี๋ยวต้องอ่านข้อมูลอีกแล้วนะฮะ ขอเวลาอ่านข้อมูลแป๊บหนึ่งแล้วกันจึ๊บ เชื่อไหมล่ะไม่ พวกเราเนี่ยคือโรงงานเดียวที่ขับเคลื่อนด้วยความสุขยังไงล่ะ ความสุขเหรอ หมายความว่ายังไงอ่ะ พวกเราเนี่ยดื่มความตลกเป็นพลังงานเหรอ เพราะว่าที่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีแต่มุกน่าเบื่อน่าเบื่อแน่เลยอ่ะ อันนี้เป็นการคุยกันเรื่องมุกเฉยๆนะครับ น่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค เหมือนจะยังเปิดไม่ได้แฮะ เราต้องทำอะไรบางอย่างก่อนหรือเปล่านะ ผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะดิ เฮ้ย อย่าทำอะไรนะพี่นะ
You need to find one more panel.
โอเค ตามหาอีกแพนเนลหนึ่ง ได้เลยฮะ นี่ไงล่ะ โอเค เรียบร้อย เปิดแล้วครับ รีบไป รีบไป รีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ เร็วเข้า ผมเกรงว่ามันจะมีอะไรบางอย่าง นะฮะ โอเค อุ๊ย เราได้มาแล้วครับ
Now you can go to the second sector.
นั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไง ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เราต้องไปที่ sector ต่อไปแล้ว ฮะ หายไปตัวหนึ่ง เอะโอ ไม่ดีแล้วคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ไม่ดีแน่ผมว่ามันมาแน่เลยครับคุณผู้ชมครับ มันมาแน่ครับ นั่นไง มันมาแล้ว
This invention wasn't created to harm human beings.
ว้าย
The door is locked.
ประตูมันล็อก
You need to find 3 electrical panels to overload the electric grid to open the door.
โอเค เราต้องทำการหา ไอ้นี่ 3 อัน หมุนหนึ่ง โอเคโอ้โหมันวิ่งเร็วจัด มันวิ่งเร็วเจอปะปะจับปะปะจับ โอ้ย โอ้ยวิ่งมาแล้วเอ้ยผมขอโดน jump scare หน่อยดิอยากรู้เป็นยังไงอะ ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะโอ้มันร้องมันร้องมันร้องพี่มันร้อง มันร้อง ขอที่สว่างสว่างหน่อยขอ jump scare นิดนึงผมอยากเห็นผมอยากเห็น โอ้ try again ลองใหม่ซะนะ โอเคครับ
Now you can go to the second sector.
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเริ่มงี้เลยเหรอ
This invention wasn't created to harm human beings.
เริ่มงี้ เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่นี
The door is locked. You need to find 3 electrical panels to overload the electric grid to open the door.
่ มันอยู่นี่ หมุนหนึ่ง โอ้โห ไอ้เจ้าเต่านี้มันมีชีวิต ไปแล้วครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นแค่2อะดิใช่ไหม ตรงเนี้ย2อีกอันหนึ่งอยู่ไหน อีกอันหนึ่งอยู่ไหนครับผมมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน และอันนี้คืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ต้องวิ่งก่อนตอนนี้ต้องวิ่งก่อน ไปแล้ว คุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าไอ้เครื่องปั่นนั้นมันไม่น่าใช่ละนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเช็คไอ้สีอันนั้นเมื่อกี้ดูว่ามันคือยังไงกันแน่นะ เนี่ยอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมขอลองไปเช็คแป๊บ เราสามารถกดอะไรได้ไหม เฮ้ยนี่ไงกดได้นะฮะโอเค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 เดี๋ยว งั้นผมเข้าใจแล้วล่ะนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง เดินวนแป๊บ เดินวนเลย โรงงานมันใหญ่นะ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อย่าดักหน้าผมนะ เอาละทีนี้ เราทำไงกด E ค้างเหรออ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงเฮ้ย มันมาแล้ว อย่า ไปครับโดดชึบนี่โดดอย่างโหด พอดีว่า ถึงพี่อาจจะไม่รู้นะแต่ผมเนี่ยเรียนแบบว่าทักษะพากัวมาโอเค อันนี้อันนี้10อันไหนอันนี้10อันไหน อันนี้10อันนี้ อันนี้10อันนี้ <laughs> โอเคได้แล้วได้แล้ว ไงต่อไงต่อมีสะโอ้โห บ้าปะเนี่ยเอ้ยจึ๊บ ผมมองเลยวิ่งวนอย่างนี้ทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังไหว
The last panel is close to the exit.
โอเค เรียบร้อย อีกอันหนึ่งอยู่ตรงทางออก ไหนโอ้โหอย่าพึ่งนะ ถ้างั้นอย่าพึ่งดีกว่า เช็คก่อนว่ามันอยู่ไหนนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันอยู่นั่นรอมันขึ้นมา รอมันขึ้นมา มันขึ้นมายังมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเร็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 ว อันนี้สีชมพูอันนี้สี เมาส์มันไม่ดี เดี๋ยว หูยเดี๋ยวนะมันใจเต้นอยู่นะเว้ย คือแบบ มันไม่ต้องกดปุ่มมันไม่ต้องอะไรไง มันตื่นเต้น มันตื่นเต้นนิดนึงเดี๋ยวทุกคน รอก่อนรอก่อนซีวีช่วยฉันด้วย ไม่ใช่ซีรินะฮะแต่เป็นซีวี ผมขอเรียกคุณว่าซีวี เรียบร้อย ไปครับไปครับ เฮ้ยเฮ้ย ญาติอุ้ย โอ้โอ้ โอ้ เรียบร้อย มือหลุดเลยครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละมั้ง แค่มือหลุดเอง เลือดไม่ไหลไม่มีอะไรเลยนะฮะ เอาล่ะทีนี้ไงต่อ เราต้องไปที่ sector ต่อไป เดี๋ยวนะผมขอเช็คอะไรก่อนนิดนึง อ่ะ sector 2เหรอ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย What the hell man
You need to power up the coils to take the control module.
คุณ ต้องการทำการเพิ่ม power up อีกแล้วเหรอฮะ อ่ะ อันนี้คือหมุน อ๋อ นี่ไงมันต้องหมุนแบบ โอเค มันต้องหมุนมากพอนะ มันถึงจะแบบ
This mechanism is broken.
อ้าว อันนี้มัน พัง
The missing part should be somewhere here.
ดูเหมือนว่า part ที่หายมันจะน่าจะอยู่สักที่หนึ่ง แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะพี่ มันอยู่ตรงโอ้ยมันต้องมีอะไรโดดลงมาแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ว้าวว้าวว้าว จ่อยเลย มันมีอย่างนี้ด้วย เหรอวะ
You need to power up the
ซีวีช่วยสแกนหน่อยดิ อ๋อ นี่ไงเจอละ <laughs> โทษทีครับ โทษทีซีวี แล้วเราควรจะ แล้วเราต้องรีบวิ่งเงี้ยเหรอ เอ๊ะผม อ่ะ โอเค ผมว่าเราต้องไหลพลังงานไปพร้อมกันน่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันพร้อมกันได้ล่ะ ถูกปะ หรือว่าอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองอัน ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยมันหมุนเพิ่มไม่ได้ละ งั้นเราต้องไปลองเช็คตรงนี้ใช่ไหม อุ้ยนั่นไงมันมา โอ้โห สวัสดีครับพี่ เอ้ยถึงเวลาเช้าแล้วสินะเอ้า ไปไหนอะ เฮ้ยกรรมกร ฉันมาตามหาพี่ พี่ฉันชื่อว่า
What
ก้านกล้วย
was that?
แต่มัน อะไรอะ
I can't find anything in a database.
ฉันไม่เจอข้อมูลในฐานข้อมูลเลย อ้าว โอ้โดนขโมยข้อมูล
Sensors detected his activity on the fourth floor.
ดูเหมือนว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะไปที่ชั้น4อ่าฮะ งั้นเราต้องขึ้นลิฟต์สินะ <laughs> ลิฟต์เปิดประตูให้เราได้ขนาดนี้แล้ว งั้นก็ต้องไปสินะ อุ๊ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อต้นไม้ตายอ้าว วัด ฮะ จบแล้วเหรอฮะ โอเคน่าจะเป็นแบบ prologue นะครับน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยแหละ ทำให้เราได้เจอกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ส่วนตัวผมคิดว่านะ คือยังวัดอะไรไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่าแนวโรงงาน มีคนหายมีผลิตตุ๊กตาเนี้ยมันก็เราก็เห็นบ่อยแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าเกมค่อนข้างที่จะทำมาได้ในระดับดีใช้ได้เลยนะครับมันไม่ได้แบบว่า puzzle ไม่ได้ดูน่ามึนหัวจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องแก้ไขเรื่อง การ jump scare นิดนึงหมายความว่าไอฉากที่เราต้องวิ่งหนีเต่าเนี่ยมันรู้สึกว่า ธรรมดาไปหน่อยนะครับ พอตอนแรกเราอาจจะตกใจก็จริงแต่ว่าแบบพอผ่านไปสักพักมันอาจจะเริ่มแบบ <laughs> มันก็วิ่งตามเราไม่ทันสักที <laughs> อะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ดีไซน์ของอันนี้ส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของไอ้เจ้านาฬิกามากๆเลยนะมีความเท่ดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกับตัวอื่นนะครับแล้วก็เอาจริงถามว่า potential ของเกมนี้เนี่ยมีสูงไหมมีสูงมากเพราะว่าเขาเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาที่มันไม่ใช่แค่โรงงานผลิตตุ๊กตาคือมันทำได้หมดเลยนะครับดังนั้นสัตว์ประหลาดตัวไหนที่จะเข้ามาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเกมนี้เลยว่าเกมเขาจะเปิดเผยตัวละครใหม่มาในทิศทางไหนนะครับแต่ว่าอันนี้นะว่าเป็น prologue จุดเริ่มต้นเป็น demo อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้ามันมีภาคต่อหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นผมขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม